วัดเขตนาบุญญารามนะคะจัดพิธีสมโภชเบิกพระเนตรพระประธานสัมป้อวุโจค่ะ ที่วัดเขตนาบุญญาราม พระมหาคณามัมธรรมปัญญาธิวัฒน์เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทย จากวัดกุศลสมาธรกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีสมโภชเบิกพระเนตรพระประธานสัมป้อฮุดโจ๊วโดยมีนายพิษโพธารามิก ผู้บริหารโมโนกรุ๊ป อาจารย์คทาชินบัญชร และนายมณฑลมโนสุข ร่วมด้วยนายณรงค์ธีระจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี รองศาสตราจารย์ดรพิชนีโพธารามิก นายกสมาคมชาวจันทร์ร่วมในพิธี สำหรับพิธีในครั้งนี้เพื่อฉลององค์พระประธานทั้งสามองค์ได้แก่ พระอมิตาพุทธเจ้า พระสักยมุนีพุทธเจ้า และพระโพชยคุรุไวทูลประภาพุทธเจ้า พิธีเบิกเนตรพระประธานทั้งสามองค์ให้มีความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังได้รับประทานพระบรมสารีริกธาตุมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ให้มาบรรจุในองค์พระเกศของพระประธานทั้งสามองค์ด้วย ซึ่งในการสมโภชองค์พระประธานทั้งสามองค์ในครั้งนี้ ได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา ทั้งพิธีทางอนัมนิกาย และพิธีทางพุทธมหายาน โดยพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และคณะสงฆ์ระดับเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลอีกจำนวน สิบ รูปทำพิธีสมโภชค่ะ
สวัสดีครับพุทธศาสนิกชนและคุณผู้ชมชาวจันทบุรีทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมคฑาธิมชรขออนุญาตเป็นตัวแทนของวัดเขตนาบุญญารามและผู้บริหารโมโนกรุ๊ปรวมไปถึงตัวแทนของชาวจันทบุรีทุกท่านนะครับได้ มากราบขอบพระคุณ คุณผู้ชมและชาวจันทบุรีทุกๆท่านรวมไปถึงชาวภาคตะวันออกทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้เพื่อที่จะฉลององค์พระประธานทั้งสามองค์และได้ร่วมจิตร่วมใจกันในการถวายองค์พระประธานทั้งสามแด่พระคุณเจ้าพระอาจารย์น้อยท่านเจ้าอาวาสวัดเขตนาบุญญารามซึ่งในวันนี้เราได้รับกรุณาจากท่าน เจ้าอาวาสแล้วก็พระอาจารย์ใหญ่นะครับสายอนัมนิกายนะครับได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีสงฆ์ด้วยองค์เองเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังได้ทำพิธีเบิกเนตรนะครับเพื่อที่จะให้องค์พระประธานทั้งสามนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ และด้วยความเป็นสิริมงคลยิ่งนะครับ เรายังได้รับประทานพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อที่จะบรรจุในองค์พระเกศขององค์พระประธานทั้งสามนี้ด้วยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีโอกาสนะครับก็อยากจะให้มาสักการะองค์พระประธานทั้งสามองค์คือองค์พระอมิตาพุทธเจ้าซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนี้นะครับสำหรับองค์พระอมิตาพุทธเจ้านั้นคือพระพุทธเจ้าที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตตามความเชื่อของมหายานนะครับและเชื่อกันว่าองค์พระอมิตาพุทธเจ้านั้น ทรงอยู่ที่ดินแดนสุขาวดีหรือดินแดนพุทธเกษตร ขอพุทธบารมีและพุทธานุภาพให้ตัวเรานั้นเมื่อร่างกายของเราดับขันไปแล้ว จิตของเราก็จะไปสู่สุคตินั่นคือดินแดนสุขาวดีหรือพุทธเกษตรนั่นเองครับสำหรับองค์กลางนั้นคือองค์พระพุทธเจ้าศรีสักยมุนีคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับเราขอพรให้ตัวเรานั้น ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับและสำหรับองค์ด้านซ้ายมือนะครับคือองค์พระไภสัชยาคุรุไวทูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าที่มีแสงสว่างดุจแก้วไพฑูรย์สีน้ำเงินส่องสว่างหาประมาณไม่ได้และเป็นครูแห่งยาทั้งหลายครับเราขอพรให้ตัวเรานั้นมีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตสุขภาพของปัญญาและที่สำคัญสุขภาพของทรัพย์ สมบูรณ์นะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะได้มีอริยทรัพย์ทั้งหมดทั้งปวงทั้งร่างกายจิตใจและสมบัตินะครับในการดูแลและสืบทอดพระศาสนาให้ยาวนานต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดครับและนี่คือบารมีของการที่เราได้ถวาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระประธานทั้งสามองค์ในวันนี้ที่วัดเขตนาบุญญารามนั่นเองครับสุดท้ายนี้ต้องขออนุญาตนะครับขอบารมีขออัญเชิญพุทธานุภาพธรรมานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์พระมิตตาพุทธเจ้าพระไภสัชยาคุรุไวทูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าได้ประทานพรให้คุณผู้ชมทุกๆท่าน ประสบความสุขความสำเร็จดวงตาเห็นธรรมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อร่างกายดับขันไปแล้วได้ไปอยู่ในดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรเมื่อยังมีชีวิตอยู่ขอให้มีอริยทรัพย์ทั้งร่างกายจิตใจปัญญาและสมบัติที่สมบูรณ์เพื่อที่จะได้ดูแลและสืบทอดกระทำความดีต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ ร่ำรวยรุ่งเรือง ราบรื่น ร่มเย็นเป็นสุขทุกท่าน โมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยครับ